โรคเชื้อราแคนดิดานะคะก็คือจะเป็นโรคที่เกิดจากเชื้อยีสต์เนาะทำให้เกิดโรคทางผิวหนังนะคะแล้วก็ปกติแล้วเนี่ยโรคแคนดิดาเนี่ยมันจะเจอบริเวณในช่องปากของเด็กแล้วก็บริเวณเยื่อบุต่างๆค่ะในช่องปากนะคะก็คือจะพบได้บ่อยเลยในเด็กเล็กๆเนาะโดยลักษณะก็คือมันจะเป็นคราบขาวๆนะคะเกาะบริเวณลิ้นกับพุงแก้มนะคะแล้วก็จะมีอาการเจ็บแล้วก็บางทีเช็ดเนี่ยก็จะเช็ดไม่ออกถ้าเกิดขูดแรงๆอาจจะมีแผลหรือเลือดออกได้เนาะถ้าเกิดบริเวณตามผิวหนังนะคะที่เป็นเยื่อบุเนี่ยที่จะเจอบ่อยๆเลยก็คือบริเวณที่เราใส่แพมเพิร์สเนาะก็บริเวณขาหนีบนะคะหรือหรือบริเวณอวัยวะเพศเนาะโดยที่ผื่นเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเป็นสีแดงๆนะคะแล้วก็มีขอบเขตชัดเจนอาจจะมีขุยแล้วก็มีสะเก็ดสีแดงๆกระจายอยู่รอบๆนะคะก็จะมีอาการระคายเคืองอาจจะมีอาการคันได้เล็กน้อยแล้วก็อักเสบได้ค่ะการรักษานะคะก็คือเราจะใช้ยาสำหรับรักษาเชื้อราโดยเฉพาะเนาะซึ่งยานี้จะต้องเป็นยาที่คุณหมอสั่งให้ใช้นะคะแล้วก็ความสำคัญเลยก็คืออยู่ที่การดูแลรักษาความสะอาดนะคะโดยเฉพาะในเด็กเล็กๆเนี่ยการที่จะเกิดเชื้อราแคนดิดาในปากเนี่ยเป็นอะไรที่ง่ายมากเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำความสะอาดในช่องปากของน้องทุกวันนะคะโดยการแบบใช้ผ้าก๊อซชุบน้ำต้มสุกที่สะอาดแล้วเนี่ยเช็ดลิ้นนะคะหรือว่าบริเวณตามซอกพับขาหนีบน้องเนี่ยก็คือจะต้องหมั่นเปลี่ยนแพมเพิร์สบ่อยๆแล้วก็ไม่โปะแป้งหนาๆค่ะ